สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 4 ครับตี 4เลย <laughs> พอดีตื่นขึ้นมาดูบอลด้วยครับ ก็เลยอัดคลิปเนาะสำหรับฮานอยเมื่อวานนี้ฮานอยปกติเด่น 7 มานะครับ สำหรับฮานอยขอประทานโทษครับฮานอย VIP เด่น 7 มา เมื่อวาน 3 ฮานอยเด่นมาหมดนะครับ แต่ที่เรื่องคือตอนนี้เมื่อวันก่อน 47 เมื่อวานนี้ก็ 47 ครับ เลขออกซ้ำๆเดิมๆระวังเบิ้ลให้ดีครับ และเมื่อวานเริ่มเบิ้ลไปแล้ว เมื่อวานออก 36647 ยังไงใครชอบเล่นเบิ้ลตองลองพิจารณาดูครับ อาจจะมานะอาจจะมานะครับ วันนี้เด่นสุดที่จับได้คือ 9 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 9 ครับ มีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยเนาะ19 ครับ 1949 ครับ 69 1949 69 ครับ 79 ครับผม 46 76 ครับ 46 76 7น่าจะยังเหลือไหมพูดถึงเนี่ย มา 4 ครับ 9 มากับ 4 4 มากับ 9โอเคครับ 419 449 469 499 479 446 466 476 ครับสำหรับฮานอย VIP ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ เจอกันอีกทีวันอาทิตย์นะครับผม สวัสดีครับ